สถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤต โดยปริมาณน้ำต่ำสุดในรอบหลายสิบปี แต่อย่างไรก็ตาม คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำยังมั่นใจว่าจะสามารถส่งน้ำดิบสำหรับการผลิตประปาให้ประชาชนได้อุปโภคบริโภคได้ในตลอดหน้าแล้งนี้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตรวจสอบข่าวเช้านี้
ข่าวออกมาก็บอกว่าปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยนะคะต่ำสุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาแล้วจะมีน้ำเพียงพอไหมแล้วน้ำก้นเขื่อนเนี่ยเป็นน้ำที่สามารถใช้ได้หรือเปล่าเป็นน้ำสะอาดไหมนี่หลายคนสงสัยมากเลย
อืม หลายคนกังวล
ใช่นะคะ
นะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านทรงวุฒิกิจวรวุฒินะครับท่านผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหนองหวายท่านอยู่กับเราแล้วครับตอนนี้ครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้สถานการณ์น้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้อำนวยการคะ
ครับ ตอนนี้สภาพสถานการณ์น้ำเนี่ยโดยภาพรวมแล้วน้ำจากเรื่องของแม่น้ำชีนะครับ เรามองเรื่องน้ำชีก่อน น้ำชีปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีน้ำไหลเข้ามาที่พื้นที่จังหวัดขอนแก่น
อืม
นะครับแม่น้ำชีตอนนี้เริ่มแห้ง
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะมีเขาเรียกเขื่อนชนบทช่วยกักน้ำไว้ประมาณ 14 ล้าน แล้วเขื่อนชนบทก็จะโรยน้ำมาในพื้นที่ของอำเภอมัญจาคีรีเข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะวันละประมาณ 80,000 นะครับพอพูดในส่วนของแม่น้ำนั่นคือเขื่อนจากแม่น้ำชีนะครับแล้วมาส่วนหนึ่งพอเขื่อนอุบลรัตน์เองปัจจุบันนี้เรามีน้ำเขื่อนอุบลรัตน์อยู่ 617 ล้าน หรือประมาณ
ค่ะ
35% เรามีน้ำใช้การอยู่ประมาณ 35 ล้านนะครับอยู่ประมาณ 2% นะครับตอนนี้น้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ลงมาเนี่ยมาเจอที่ลำน้ำพองมาเจอน้ำชีนะเราจะมีเขื่อนมหาสารคามเขื่อนมหาสารคามในแม่น้ำชีกักน้ำไว้อยู่
อืม
21 ล้านระบายน้ำลงด้านท้ายสู่จังหวัดมหาสารคามวันหนึ่งประมาณ 570,000 นะครับแล้วด้านใต้ลงมาก็จะมีเขื่อน ฝายเขื่อนวังยางกักน้ำอยู่ประมาณ 25 ล้านนะครับแล้วก็โรยน้ำเข้าสู่พื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยวันหนึ่งประมาณ
ค่ะ
1.8 ล้านนะครับแล้วก็เราจะมีที่เขื่อนร้อยเอ็ดกักน้ำอยู่ประมาณ 17 ล้าน ถัดมาเป็นเขื่อน ยโสธรกักน้ำอยู่ประมาณ 12 ล้าน และเขื่อนธาตุน้อยกักน้ำอยู่ในลำชีอีก 44 ล้านนะครับรวมแล้วจะมีเขื่อนในแม่น้ำชีกักน้ำอยู่ประมาณ 135 ล้านนะครับ
อืม
คิดแล้วประมาณ 82% นะครับในภาพรวมแม่น้ำชีครับ
ค่ะ
นี่นะฮะถ้างั้นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำจะเป็นไงครับท่านผอ.ต่อไปนี้
ค่ะ
แนวทางการบริหารจัดการน้ำเนื่องจากว่าเราจะใช้วิธีโดยการบริหารจัดการว่าเราจะใช้น้ำใน ธรรมชาติน้ำท่าในธรรมชาติให้มากที่สุดแล้วก็ใช้น้ำจากเขื่อนน้อยที่สุดนะในกรณีนี้เนื่องจากปัจจุบันนี้เรามีน้ำใช้การอยู่ประมาณ35ล้านหรือ 2% เนี่ยจะให้ทางเขื่อนระบายน้ำอยู่วัดประมาณ วันละ800,000 ลูกบาศก์เมตรลงมานะครับจากเขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำลงมาวันละ800,000 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยเราจะมีที่ฝายหนองหวายนะครับฝายหนองหวายเนี่ยจะช่วยกักน้ำไว้ในพื้นที่นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็จะโรยน้ำที่ผ่านลงมาด้านใต้จากฝายหนองหวายลงมาตามลำน้ำพองนะครับวันหนึ่งประมาณ 670,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ
อืม
ระบายมา 800,000 ผ่านฝายหนองหวาย 670,000 ในขณะเดียวกันเราจะส่งน้ำผ่านคลองฝั่งขวานะครับเพื่อช่วยเหลือประปาอุปโภคบริโภคค่ายศรีเพชรินทร์นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผ่านลงคลองฝั่งขวาของโครงการหนองหวายเนี่ยวันหนึ่งนะครับ ในรอบ10 วันที่ผ่านมาเราส่งวันละ 300,000 นะครับแต่จากนี้ไปเนี่ยเราจะส่งสัปดาห์ละครั้งสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ 250,000 คือส่งวันศุกร์และวันเสาร์นะครับ
ค่ะ
ส่วนเนื่องจากว่าเรามีพื้นที่จากเขตอำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ยจะมีเป็น แหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคทั้งหมดประมาณ 13 หมู่บ้านนะครับแจ้งมาเนี่ยเราจึงจำเป็นต้องโรยน้ำขึ้นไปช่วยนะครับประมาณ
อืม
10 วันหลังจากครบรอบตรงนี้แล้วเราจะส่งน้ำเข้าคลองฝั่งซ้ายซึ่งเริ่มส่งคลองฝั่งซ้ายตั้งแต่วันที่ 7 มีนาคมนะครับเราส่งวันละ 300,000 ระยะเวลาส่งประมาณ 40 วันเนื่องจากคลองฝั่งซ้ายเนี่ยจะช่วยเหลือพื้นที่ เป็นแหล่งน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภคและประปาหมู่บ้านรวมแล้ว 40 หมู่บ้าน
ค่ะ
นะครับครอบคลุมพื้นที่ 4 อำเภอนะครับ 2 จังหวัดประกอบด้วยอำเภอน้ำพองซำสูงแล้วก็อำเภอเชียงยืนกับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัด มหาสารคามนะครับก็มีจังหวัดขอนแก่นมหาสารคาม2จังหวัดครับ
มหาสารคาม
อืมค่ะคือเราคาดว่าจะมีน้ำเนี่ยใช้ได้ถึงไหนอะคะ
สำหรับน้ำนะครับผมเรียนแล้วว่าน้ำถึงแม้ว่าในการคาดการประเมินเนื่องจากว่าน้ำตรงนี้เราคิดว่าน้ำสำรองฉุกเฉินนะครับก็คือน้ำที่ต่ำกว่าระดับเขาเรียกน้ำก้นอ่างหรือ dead storage นะครับน้ำในส่วนนี้เราจะมีสำรองเพียงพอสำหรับด้านการอุปโภคบริโภคกับรักษาระบบนิเวศไทยน้ำเนี่ยตลอดฤดูแล้งแน่นอน
ค่ะ
เนื่องจากสภาพแบบนี้มันเคยเกิดเมื่อปี 2556 นะครับ 2556 ตอนนั้นเราดึงน้ำสำรองฉุกเฉินออกมาในปีนั้นเราดึงออกมาอยู่ประมาณ 250 ล้าน
อืม
นะครับแต่ในปีนี้เราคาดการณ์ว่าเราน่าจะดึงออกมาอยู่ประมาณ 180 ล้านนะครับเพื่อเอามาเรื่องของการอุปโภคบริโภคกับระบบนิเวศใน 2 ประเด็นเท่านั้นครับ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วคุณภาพของน้ำที่สำรองกับการเป็นน้ำดิบที่จะผลิตประปาเนี่ยเป็นไงบ้างครับคุณภาพน้ำ
ผมคิดในเท่าที่ติดตามดูนะครับเนื่องจากน้ำที่ผ่านออกมาบริเวณของเขาเรียกท่อระบายน้ำลงสู่ลำน้ำเดิมเนี่ยท่อระบายน้ำลงสู่ลำน้ำเดิมที่ น้ำจากผิวน้ำลงมามันเป็นลักษณะน้ำวน พอน้ำวนลงมาปุ๊บมันจะมีการผสมผสานระหว่างออกซิเจนนะครับออกซิเจนที่ผิวแล้วก็เรื่องของแสงแดดส่วนหนึ่งพอวนลงมาเรียบร้อยผ่านตัวท่อแล้วลงลำน้ำเดิมเนี่ยในจุดส่วนนี้นะครับเรียนแล้วว่ามันจะมีการ ผสมออกซิเจนในน้ำหลังจากนั้นไอ้จุดจากท้ายเขื่อนอุบลรัตน์นะครับจุดถึงจุดที่ทางประปาจะสูบน้ำไปเนี่ยระยะทางไม่น้อยกว่า40 กิโลนะครับเพราะน้ำในส่วนนี้พอลงมาเรียบร้อยแล้วผ่านที่ฝายหนองหวายทางฝายหนองหวายด้านใต้ของฝายหนองหวายเนี่ยจะมีเป็นอาคารสลายพลังงานนะครับอาคารสลายพลังงานตรงส่วนนี้จะเติมออกซิเจนในน้ำในลำน้ำพองนี้ทำให้มีออกซิเจนในน้ำนะครับเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 6-8 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับก็คือใน1ล้านส่วนมีออกซิเจนอยู่ประมาณ 6-8 ส่วนนะครับ
ค่ะ
แปะประมาณ 8 ppm ในกรณีนี้ถือว่าน้ำคุณภาพที่ดีนะครับเพราะน้ำที่ผลิตประปาเนี่ยโดยทั่วไปอยู่ประมาณ 3-4 นะครับในกรณีซึ่งถึง 8 ถือว่าดีแต่สิ่งที่เราตรวจพบจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของการปนเปื้อนนะครับปนเปื้อนทำให้ออกซิเจนในน้ำเนี่ยลดลงนะครับก็ทำให้คุณภาพลดลงเพราะงั้นในส่วนนี้ออกข่าวว่าสิ่งที่ติดตามว่า
อืม
น้ำก้นเขื่อนนะครับหรือน้ำสำรองฉุกเฉินเนี่ยจะเป็นน้ำที่ไม่มีคุณภาพเรียนตามข้อเท็จจริงครับว่าเป็นน้ำที่มีคุณภาพนะครับ
อืม
สามารถที่จะนำมาเป็นน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปาแล้วก็มีเพียงพอตลอดฤดูแล้งนะครับ
ค่ะ
จนกว่าฝนใหม่จะมา
ค่ะ แล้วความร่วมมือของพี่น้องเกษตรกรสองฝั่งลำน้ำเราเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับเท่าที่ ในส่วนนี้คงต้องขอความร่วมมือจริงๆแล้วครับว่าเนื่องจากน้ำเรามีน้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วความร่วมมือในส่วนหนึ่งที่เรา ได้เพิ่มเติมก็คือ เนื่องจากว่าเรามีการติดตามนะครับประเมินวิเคราะห์สถานการณ์น้ำและคาดการณ์ตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2558 แล้วก็ดูทิศทางแนวโน้มออกมาเนี่ยทิศทางแนวโน้มเป็นสิ่งที่ สอดคล้องกับสิ่งที่เราประเมินเพราะงั้นในส่วนนี้เราก็มีการ แจ้งเตือนอย่างต่อเนื่องสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการงดเรื่องของการทำนาปรังนะครับในส่วนนั้นก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องนะครับในพื้นที่นำน้ำพองน้ำชีด้วยดีครับก็เรื่องของการงดทำนาปรังส่วนหนึ่งก็เกี่ยวเรื่องของการที่จะลดการเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลากระชังเพราะการเลี้ยงปลากระชังสิ่งที่ตามมาคือ อาหารปลาที่เหลือนะครับและมูลปลาสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดแอมโมเนียในน้ำเพิ่มขึ้นก็ส่งผลกระทบทำให้ออกซิเจนในน้ำลดลงนะครับคุณภาพน้ำก็จะ drop ลงนะครับจะลดลงในส่วนนั้นก็ได้รับความร่วมมือคือการลดจำนวนปลาที่เลี้ยงกับปลากระชังลงนะครับแต่จำนวนที่เลี้ยงเนี่ยก็ยังมีอยู่ในพื้นที่อยู่นะครับอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการขอความร่วมมือเรื่องของการประหยัดน้ำนะครับการประหยัดน้ำการปลูกพืชใช้น้ำน้อยแล้วก็ขอให้งดเรื่องของการสูบน้ำจากสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า ที่จะดึงน้ำจาก ตัวลำน้ำขึ้นไปเพราะส่วนนี้ไปทำนาปังเนี่ยจะเกิดผลกระทบอย่างยิ่งแต่กรณีสูบน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในส่วนนี้นะครับทางส่วนราชการนะครับคงไม่กังวลนะครับเพราะว่าการดึงน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านผอ.ครับในช่วงสงกรานต์เนี่ยจะมีการปล่อยน้ำไปตาม นี่ไหมนะตาม
ในช่วงของสงกรานต์เลยเราว่าสงกรานต์เป็นวัฒนธรรมประเพณีของไทยนะครับแต่เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีที่น้ำน้อยในการส่งน้ำก็คงจะเราจะคงจะส่งน้ำมาช่วยเรื่องของประเพณีไทยแต่เพียงแต่ว่าคงจะไม่มากเหมือนกับใน
สายน้ำ ครับ อ่า
ทุกๆปีที่ผ่านมา รวมถึงจังหวัดขอนแก่นเองเนี่ยขอความร่วมมือลักษณะของการเล่นสงกรานต์จากการสาดเป็นการซิดใช่ไหมฮะเพราะกรณีนี้เป็นการใช้น้ำน้อยแต่ว่าประเพณีอันดีงามเราก็ยังอยู่นะครับรวมถึงเรื่องของ
ครับ
การที่ช่วยการประหยัดน้ำด้วยนะครับเพราะสงกรานต์ช่วงนี้นะครับก็เรียนแล้วว่าเราคงเล่นน้ำยังสนุกตามวัฒนธรรมเช่นเดิมเพียงแต่ว่าวิธีการเล่นเนี่ยคงปรับเปลี่ยนใหม่โดยใช้น้ำแบบประหยัดครับ
ค่ะ แล้วช่วงนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชมรายการเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับก็เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับเรียนแล้วว่าคงต้องติดตามสถานการณ์อากาศกับสถานการณ์น้ำของ ทางราชการนะครับเนื่องจากว่าทางกรมอุตุเองก็แจ้งนะครับ แนวโน้มที่ ฝนที่เข้ามาสู่พื้นที่ ของจังหวัดเราหรือภาคอีสานเนี่ยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นประมาณเดือนกันยานะครับกันยาตุลาพฤศจิกาในช่วงนี้น้ำที่เรามีน้อยขณะเดียวกันช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคมเนี่ยเป็นช่วงที่ฝนทิ้งช่วงด้วยเพราะในส่วนนี้คือขอความร่วมมือลงการใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับสำหรับปี 2558 59 ที่ถึงนี้นะครับสำหรับนาปีเนี่ยอาจจะต้อง เลื่อนการส่งน้ำนะครับออกไปจนกว่าฝนใหม่จะมานะครับเพื่อจำเป็นหรือความจำเป็นเรื่องของการสำรองน้ำที่มีน้อยนะครับเพื่อให้สามารถมีไว้ใช้สำหรับด้านการอุปโภคบริโภคอย่างต่อเนื่องนะครับในกรณีนี้โดยเฉพาะสำคัญคือการช่วยรักษานะครับและเฝ้าระวังสิ่งปนเปื้อนที่จะมากระทบกับลำน้ำของเรานะครับเพราะการกรณีกระทบตรงนี้เราคงไม่สามารถที่จะนำน้ำที่เรามีจำกัดนะครับเอามาเพื่อที่จะเจือจางหรือขับไล่น้ำเสียได้นะครับเพราะในส่วนนี้ถ้าเราดึงก้อนน้ำสำรองฉุกเฉินตรงนั้นเอามาใช้เนี่ยจะกระทบเรื่องของปริมาณน้ำที่จะ มาผลิตน้ำประปานะครับก็จะกระทบโดยภาพรวมครับ
ค่ะ
อืมก็คงจะฟังแล้วคงจะเบาใจได้นะสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับแต่ต้องขอความร่วมมือให้ประหยัดน้ำเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับวันนี้รายการของเราต้องขอขอบคุณอย่างสูงครับท่านผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหนองหวายครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ